มกับเขา ถ้าเราไม่พิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะตัดมากไป คือความงามคือความพอดี มากกว่านี้คงไม่ดี คงไม่สวย น้อยกว่านี้ก็คงไม่สวย นั่นคือเรื่องราว ของความงาม คิดดูแล้วรูปโมนาลิซาถ้าดาวินชีแต้มสีมากกว่านี้มันอาจจะไม่สวยก็ได้ หรือหยุดกลางคันแต้มสีน้อยไป ก็อาจจะไม่สวยเช่นเดียวกัน การมีเครื่องมือที่ดีอย่างเช่น long bur พวกนี้ก็ทำให้งานออกมา smooth โดยรอบศีรษะ